ส่วน TensorFlow อ๋อลืม มันต้อง pip 3 list ด้วย ต้องเป็น pip 3ด้วยนะ คือถ้า pip ธรรมดามันก็จะเป็นของ Python 2 Python นี่มันเหมือนแยก environment กันระหว่าง 2 กับ 3 มันไม่เกี่ยวข้องกันคนละลิ้นชักเลยอะใช่ไหมนี่ pip 3 ปึ๊บpip 3 NumPy ก็จะเป็น 1.1612 OpenCV ของผมติดตั้งแบบ from source นะ คือติดตั้งแบบ from source มันจะได้ประสิทธิภาพดีกว่าแบบ pip อะ TensorFlow เป็น 1.14 คือ Raspberry Pi ตัวนี้มัน support แค่ TensorFlow 1.14 ตอนนี้มันมี 1.15 แล้วมันก็มีเวอร์ชัน2 แล้ว แต่ก็ยังไม่ใช้นะ ใช้แค่ TensorFlow 1.14 งั้นวิธีติดตั้ง TensorFlow ก็คือ sudo pip ต้อง pip 3 ด้วย ถ้า pip ธรรมดาก็ไปติดตั้งที่ Python 2 อีก pip install TensorFlow เห็นไหมนี่ก็คือวิธีติดตั้งแบบ pip งั้นตัว TensorFlow เราก็ดูเว็บ TensorFlow ก็ได้นะ TensorFlow ใครอยากติดตั้งก็ไป tensorflow.org สามารถติดตั้งบนคอมเราก็ได้ หรือจะติดตั้งบน Raspberry Pi ก็ได้ TensorFlow มันสามารถจะติดตั้งบนคอมก็ได้ด้วยนะครับเนี่ยก็ติดตั้งเข้าไป นี่ไงมีวิธี pip วิธี Docker วิธีแบบ from source อะไรเงี้ยนะเราก็ใช้วิธี pip มันมี Mac Windows เมื่อก่อนมันมี support Raspberry Pi ด้วยนะ แต่หลังๆมันตัดทิ้งออกไปนะไม่อยาก support แล้วมั้ง Raspberry Pi เมื่อก่อนมันมีเหมือน Mac Windows Raspberry Pi ด้วยนะ แต่ก็ใช้แบบ Linux ได้ก็คือ นี่ไง pip install TensorFlow แบบนี้นะคล้ายๆประมาณนี้นะแต่นี้ส่วนมากเขาใช้เป็น Anaconda ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ Anaconda เพราะว่าบน Raspberry Pi มันก็ environment เดียวอะนะก็ไม่ต้อง Anaconda ก็ได้ แต่ถ้าบนคอมบางทีก็แยกเป็น environment ก็ใช้ Anaconda ได้นี่ก็คือการติดตั้ง TensorFlow สมมติอ่ะผมติดตั้งเรียบร้อยแล้วตอนนี้ ถ้าติดตั้งอีกทีนึงเกิดอะไรขึ้น ติดตั้งซ้ำไปอีกทีนึงอ่ะมันก็บอกว่ามีแล้วล่ะใช่ไหม already แล้ว already certified เนี่ยมีแล้วมีแล้วมีแล้ว คือเวลาติดตั้งเสร็จมาติดตั้งเป็นกลุ่มๆมาให้ มี library อะไรเพิ่มเติมมันก็จะติดตั้งมาเป็นกลุ่มๆให้นะนี่ก็คือติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะพอติดตั้งเรียบร้อยแล้วมันก็จะมี เราก็ไป git clone โค้ดมาที่ TensorFlow เดี๋ยวส่งลิงก์ให้ TensorFlow Model Zoo TensorFlow Model Zoo TensorFlow Model Zoo ปึ๊บ TensorFlow Model Zoo มันก็คือเป็นแหล่งรวมโค้ดของ TensorFlow อยู่ใน GitHub หรือว่านี้ Model Zoo น่าจะนี้นะ อ๋อ นี่ไง โมเดล TensorFlow Model เนี่ย ผมก็ git clone จากนี้มา เดี๋ยวส่งลิงก์ให้ ปึ๊บ อันนี้ก็คือลิงก์ TensorFlow Model TensorFlow Model นี้ก็คือจะมี source code เกี่ยวกับ Machine Learning ไม่ใช่เฉพาะ Object Detection นะ มีอย่างอื่นเยอะเพียบเลย มีหลากหลายมาก เนี่ย แล้วก็ Model Garden อ๋อ ตอนนี้เป็น Model Garden ก็คือเป็นแหล่งรวมโมเดล มีโมเดลพวก Machine Learning ของ TensorFlow เนี่ยอยู่ในนี้เยอะแยะไปหมด เราลองมาดูที่ Research ใน Research ก็จะมีนี่ไง มีโค้ดนี่ไง มีโค้ดเต็มเลยเกี่ยว Audio เกี่ยวกับเสียง Speech Deep Lab ก็เกี่ยวกับ Segmentation เนี่ยเห็นไหมเนี่ย Object Detection ก็เป็นส่วนหนึ่งของตัว library นี้นะ Research Model แล้วก็ Research แล้วก็ Object Detection อันนี้ประมาณนี้ อันนี้คือ Original Original มันจะเยอะมากนะนี่ก็จะมีโค้ด Run Object Detection อยู่ตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ย Object Detection เดี๋ยวผมจะ demo ให้ดู ส่วนมากก็ไม่ค่อยเวิร์กช็อปกันใช่ไหมก็เดี๋ยวผม demo ให้ดูโอเค ก็ลองสรุปขั้นตอนเองเพิ่มเติมเองก็แล้วกันนะ ก็คือต้องติดตั้ง OpenCV ให้ได้ ด้วยวิธี pip หรือวิธี from source ก็ได้ แล้วก็ติดตั้ง TensorFlow ใช่ไหม ถึงจะรันโค้ด Object Detection ได้นะประมาณนี้เดี๋ยวผมจะรันให้ดูอ๋อแต่เวลารันเนี่ย เนื่องจากไอ้นี่มันจะเป็น text mode เราต้องเปลี่ยนเป็น Graphic Mode Graphic Mode Graphic Mode รันด้วย VNC แล้วกัน VNC Viewer VNC Viewer ก็คืออ๋อ VNC Viewer เนี่ย เนื่องจากผมไม่ได้ต่อจอไว้ Raspberry Pi ผมเนี่ยไม่ได้ต่อจอไว้เห็นไหมพอ VNC Viewer มามันก็เลยบอกไม่มีจอใช่ไหมแต่เราสามารถจะสร้าง Virtual จอได้ สร้าง Virtual จอเราก็ใช้ VNC Server VNC Server ปึ๊บ แล้วเราก็จะได้ Virtual จอใช่ไหมพิมพ์คำสามารถสร้าง Virtual จอได้นี่ไง Virtual จอมันก็จะได้มาเป็น colon 1 colon 1คราวนี้ผมก็ เปลี่ยนไอตัวลิงก์นี้เป็น colon 1แทน 192.168.0.143 แล้วก็ colon 1หรือว่า display 1ไงป่ะ
ขออนุญาตเข้าหน่อย
อ่ะเมื่อกี้พูดถึงไอตัวการรีโมทใช่ไหม คือถ้าเราไม่ได้ต่อจอเนี่ยมันจะรีโมทแล้วก็ได้จอดำๆมาเพราะไม่ได้ต่อจองั้นเราสามารถทำ virtual จอได้ แล้วก็มันก็จะได้เป็น colon 1มาแล้วก็เข้า colon 1เนี่ยใช่ไหมเข้า colon 1ปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ virtual จอมา งั้นเท่ากับว่าตอนนี้มันมี2 session เลยนะ2 session หมายความว่า
อาจารย์ปิดเสียงครับผม
อ๋อโทษทีโทษที ลืมเปิด อ่ะเมื่อกี้ก็คือ ผมทำเป็น2จอเลยหมายถึงว่าจอหนึ่งผมไม่ได้ต่อจอไว้เวลารีโมทมาเนี่ยมันจะได้จอดำๆก็คือไม่ได้ต่อจอเสร็จแล้วเราก็ทำ virtual จออีกอันหนึ่งใช่ไหม แต่ถ้าเป็นไอจอดำๆนี่คือมันจะเป็น mirror mirror หมายความว่าถ้าเราต่อจออยู่เนี่ยมันก็จะตามจอ แต่ถ้าเป็น virtual จอเนี่ยเราเหมือนเราใช้แยกได้เท่ากับเหมือนว่าเราใช้ Raspberry Pi 2 คนพร้อมกันได้3 คน 4 คนก็ได้คำถามก็คือต่อได้เยอะแค่ไหน ต่อได้จนกว่ามันจะล่ม <laughs> มันก็คือเซิร์ฟเวอร์นะงั้นปิดจอนี้ก่อน ใช้ virtual จอสังเกตว่าเป็น colon 1นี่นะพอพิมพ์เนี่ยมันจะได้ colon 1มาปึ๊บ พิมพ์คำว่า VNC server อีกทีหนึ่ง มันจะได้ colon 1มาก็คือได้อีกจอหนึ่งอ่ะได้อีก session หนึ่ง โอเค ประมาณนี้ ตอนนี้ก็ ผมก็ต้องมา run บน graphic mode ไงคือ run บน PuTTY ไม่ได้ หรือ run บน terminal ไม่ได้อันนี้ ผมก็จะเปิด อ๋อแล้วก็อันนี้ก็ติดตั้ง OpenVINO เรียบร้อยแล้วคือถ้าติดตั้ง Library OpenVINO ของ Intel Library เรียบร้อยแล้วมันจะขึ้นแบบนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่อง OpenVINO ตอนนี้ 10 โมงกว่าแล้ว นี่ ก็ run เหมือนเดิมใช่ไหม เราก็ cd เข้าไปในโมเดล research เมื่อกี้ที่ให้ดู Git อะ object detection เนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้ที่ดูที่ลิงก์ เนี่ยใช่ไหม โมเดล research object detection เนี่ยใช่ไหม git clone มาจากตัวนี้ ที่ส่งลิงก์ไปให้เมื่อกี้นี้ใช่ไหม คราวนี้ก็ มา run โค้ดกัน ls ดู ls เยอะไปหน่อย ใช้ ls แล้วก็ o ตัวใหญ่ o ตัวใหญ่แล้วก็ดาวก็คือฟิลเตอร์ให้มันขึ้นด้วยตัว O ใหญ่ ก็จะมีโค้ดที่ผมทำไว้ประมาณนี้ นี่ไงจะเป็น Object Detection Image เดี๋ยวเราจะ run โค้ดตัวนี้กัน ปึ๊บ Object Detection Image วิธีรันก็รัน Python ใช่ไหมก็ Python 3 แล้วก็ตามด้วยชื่อไฟล์ก็คือ object detection image py นี่ใช่ไหมปึ๊บ ก็เดี๋ยวรันโค้ดให้ดู รันโค้ด object detection ปั๊บ ขั้นตอนก็คือมันก็จะโหลด library ใช่ไหมโหลด library ตัว TensorFlow แล้วก็โหลดโมเดลลง Memory แล้วเราก็ส่งรูปเข้าไป detect ขั้นตอนก็ประมาณนี้ อาจจะใช้เวลานิดนึง เพราะว่าไอตัว TensorFlow มันกิน resource เยอะไง เนี่ยปุ๊บ detect ได้มาประมาณนี้ครับ ก็คือเป็น Object Detection detect ได้เป็นหมา2ตัวใช่ไหม แล้วก็ได้เป็น class dog ก็คือชนิดหมาชนิดวัตถุเป็น dog ความน่าจะเป็นที่เท่านี้ใช่ไหมความน่าจะเป็น 95% 86% เนี่ยนะอันนี้ก็คือ Object Detection มันก็จะมีผมมี monitor ตัว loading time loading time ก็คือโหลด TensorFlow แล้วก็โหลดโมเดลลง memory ใช่ไหมใช้เวลาไปประมาณ 8,000 millisec ก็ประมาณ 8 วิใช่ไหมส่วน inference time ก็คือเอารูปเข้าไป detect 1 รูป ใช้เวลา 10 วิเลยสำหรับโมเดลนี้นะสำหรับโมเดลนี้ โมเดลนี้เราก็จะใช้โมเดลที่ชื่อว่า โมเดลชื่อว่าอะไรเนี่ย โมเดล ดูไฟล์ก่อนใช้ FileZilla ดูโมเดลดูไฟล์เชื่อมต่อเข้าไปปึ๊บอันนี้ใช่ไหมโมเดลโฟลเดอร์โมเดลโมเดล research object detection โค้ดก็คือ object detection image อันนี้นะ Windows ก็ใช้ WinSCP ของเครื่อง Mac มันใช้ FileZilla ปึ๊บแล้วก็ edit code อันนี้ก็คือโค้ดที่ run Python เมื่อกี้นี่แหละนะเนี่ยอันนี้ก็คือโค้ด Python ใช้ OpenCV ก็คือ CV2 ก็คือ OpenCV ใช่ไหม CV2 ก็คือ OpenCV TensorFlow ก็ import library TensorFlow อ๋อโมเดลใช้ SSD MobileNet V2 อันนี้คือโมเดลใช่ไหมโมเดลอาจจะมีหลาย ๆ ตัวนี่มี SSD MobileNet V2 SSD Lite Lite ก็คือเล็กลงไปอีกนิดนึง แล้วก็มี Faster Inception อะไรเงี้ยก็คือโมเดลก็จะมีหลากหลายโมเดล แต่ตอนนี้เลือกใช้ MobileNet V2 ตามที่ตอนแรกที่อธิบายว่ามันเล็ก ๆ เร็ว ๆ ใช่ไหมก็จะใช้ตัวนี้ เดี๋ยวนี้ก็นิยมใช้มี YOLO อีกตัวหนึ่งมั้งแต่ YOLO มันคือไม่ได้อยู่ใน TensorFlow ตรงๆใช่ไหมก็เห็นคนนิยมใช้กันทำงานได้เร็วนี่สำหรับ Object Detection นะนี่ปึ๊บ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 มันก็คือโค้ด Object Detection โค้ด Object Detection เนี่ยเราก็จะได้ออกมาเป็น box box ก็คือไอ้กรอบสี่เหลี่ยมนี่ใช่ไหมที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมเป็นสกอร์ก็คือความน่าจะเป็นว่าความน่าจะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์คลาสก็คือวัตถุจริงๆ มันได้เป็น ID class มาก่อน ID 1 2 3 เนี่ย แล้วก็มาเทียบว่าเป็น dog มา map กับ label ว่าเป็น dog label ก็คือเหมือนเป็นชื่อใช่ไหมเป็น map ชื่อมา แล้วก็ number ก็คือจำนวนวัตถุที่ detect ได้ อย่างเมื่อกี้นี้ก็ detect ได้หมา 2 ตัวใช่ไหม class dog score ก็ 80 90 box ก็คือตำแหน่ง x y ใช่ไหมเอาไปสร้างกรอบสี่เหลี่ยมได้นี่ก็คือโค้ด object detection ตรงๆของ TensorFlow นะถ้าเกิด error แนะนำใช้ sudo pip3 install opencv-python อ๋อโอ้ใช่ใช่อันนี้ก็คือติดตั้ง OpenCV ใช้แบบนี้ ก็คือจะได้เวอร์ชันล่าสุด 4.5 หรือ 4.6 ใช่ไหมถ้าเกิดเราสามารถระบุเวอร์ชันได้นะ sudo pip ต้องมี pip 3นะ pip 3 pip 3เพราะถ้า pip ธรรมดามันจะเป็น Python 2ไงใช่ไหมโอเคอ่ะนี่นะ ก็ลองติดตั้งเพิ่มกันเติมกันไปได้นะครับ แต่นี้เดี๋ยวผม demo ให้ดูก่อนแล้วกันว่า ครบ loop ที่เราจะ run Object Detection ได้มันก็ต้องประมาณนี้นะโอเคอ่ะนี่ก็คือ Object Detection ที่เป็น Image ใช่ไหมคราวนี้จะลอง run วิดีโอ run วิดีโอก็คือโค้ดเดิมนี่แหละ เป็นวิดีโออ่ะนี่กดลูกศรขึ้นทวนคำสั่งได้ คือมันจะกดลูกศรขึ้นทวนคำสั่งได้ลูกศรขึ้นลูกศรลงทวนคำสั่งได้ใช่ไหมเราก็ Object Detection Video ปึ๊บวิดีโอ ปั๊บ คราวนี้เป็นวิดีโอดูซิว่าจะได้กี่เฟรม per sec วิดีโอก็จะเป็น 960 คูณ 540 พิกเซลนะก็เรียกเป็น QHD หรืออะไรเนี่ย เหมือนแรมไม่ค่อยพอใช่ไหม นี่ตัวนี้มันแรมเท่าไหร่ ตัวนี้น่าจะแรม4นะ ปึ๊บนี่ก็จะเป็น Object Detection ผมมี Monitor Frame Rate นี่ไง เฉลี่ยแล้วก็ประมาณ2เฟรม2เฟรมก็หมายความว่า2รูปต่อวินาทีใช่ไหม ทำงานได้ไหม2รูปต่อวินาที อันนี้เรารัน Raspberry Pi ตรงๆนะยังไม่มี Neural Stick แล้วเดี๋ยวเรารัน Neural Stick เพิ่มดูซิว่า frame rate มันจะเพิ่มเท่าไหร่วิดีโอเดียวกัน โมเดล ก็ ตัวเดียวกันก็ไม่ใช่ตัวเดียวกันเพราะว่ามันคนละ precision เดี๋ยวค่อยว่ากันว่า precision มันต่างกันยังไง นี่ก็คือเป็น Object Detection วิดีโอได้ประมาณ2เฟรมนะ ใช้งานได้ไหม2เฟรม งานอะไรใช้ได้บ้าง2เฟรม ถ้างานวิดีโอคงไม่ไหว แต่ถ้าเป็นงาน snapshot งาน snapshot หมายความว่าเราก็ถ่ายแชปทีหนึ่งใช่ไหมแล้วเราก็ไป predict อันนี้ได้ อย่างเช่นถ้าเกิดรถมาจอดหน้าประตู เราก็ snapshot แชปไม่ต้องเป็นวิดีโอหรอกใช่ไหม snap ปุ๊บ detect ป้ายทะเบียนนะแล้วก็เอาไปวิเคราะห์ใช่ไหมนะ แต่ถ้าเป็นวิดีโอเนี่ยก็คือไม่ไหวใช่ไหม2เฟรมมาเลยกระตุกกระตุกแบบนี้ หรือวัตถุอะไรที่มันช้ากว่า2เฟรม ก็ได้ก็ยังพอได้อยู่นะ อันนี้ก็คือ Object Detection ผมมีมอนิเตอร์อุณหภูมิกับ อุณหภูมิขึ้นไป 75 แล้วอุณหภูมิกับ เปอร์เซ็นต์การทำงานก็เกือบ 100% อุณหภูมิขึ้นไป 70 ร้อนไปแล้วเดี๋ยวพัดหน่อยเลย แล้วที่พาอยู่ข้างๆนี้ <laughs> พัดลงแล้วเหลือ 74 แล้ว 73นี่ก็คือเป็น Raspberry Pi Object Detection จบวิดีโอหมดแล้วประมาณนี้ครับ ถ้ารัน Python 2 ออกมาจะเป็นค่า Python 3 ได้ยังไง มันแยก environment กันไม่เกี่ยวกันคือถ้าจะรัน Python 2 ก็ 2 ถ้าจะรัน Python 3 ก็ 3 ใช่ไหมมันแยกกันเหมือนเครื่องคอมพิวเตอร์คนละเครื่องเลย เขาเรียกเป็นแยก environment กัน งั้น library เราลง 3 ไปแล้วที่ 2 มันก็ไม่เจอ ถ้าเราลงไปที่ 2 ลงผิดไปที่ 2 3 มันก็รันไม่เจอเห็นไหม นี่ก็คือ อันนี้ก็คือ TensorFlow